มนต์แคนมีโอกาสไปหาพี่น้อง ฝนสิตกฟ้าสิฮ้อง โมเมนต์อุปสรรคครับ บ่ได้ขวางกันหัวใจพี่น้องแฟนเพลงครับที่คือความคิดฮอดคิดถึงดีใจได้หลายอีกเวทีหนึ่ง ขอบพระคุณจากใจครับ ถูกกำลังใจจากแห่งมนต์แคนมาขอให้กลับขึ้นไปหาพี่น้องแฟนเพลงหลายๆ ขอให้แข็งแรงทั้งหัวใจและร่างกาย และที่สำคัญขอให้กระเป๋าสตางค์หนาขึ้นหนาขึ้นพร้อม ให้หาได้มันหมานพร้อมครับ เดี๋ยวเด้อ เพลงหนึ่งในเครื่องเวทีเดี๋ยวอีกเพลงหนึ่งไปเครื่องเวทีก็มี
ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานอายนั่งเบิ่งฟ้า ที่ฮอดแก้วตาเจ้าไปสิเลย พระธาตุเชิงชุมทางข่าวผู้ผ่านบ้านเบายังคอยเสมอใจเป็นคือเกลอ แบบบ่น้องสาว ฝนโปรยจากฟ้าเหมือนน้ำตาไหล ในใจของอายเป็นห่วงคนไกล บ่มีข่าวคราว นักลาดน้องหา ทุ่งเก่า ชวนกันพาลอยลงลอยฟ้าห่วงใจผู้สาว ทุกไปหวัง หวัง เสียงได้บอกครับอายบ่แม่น ต้องมีคนแต่งไปอ้อนไปเล่าให้เขาลืมเจ้า คิดฮอดบ้าน ยามผู้เขียวใบอ่อน ไปลงคำวอนของคนเมียงคำยานเขาเด็ดใจ ไปใส่ต้นยาง ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานเป็นสีโศกโศก ส่งใจกับน้องไปบอกคนงาม เจ้าสีตาลวนของอาย ท่านบ่ลืมไล่ทักด้วยถ้อยคำ อยากให้กลับลำคืนทุ่ง หนองหาน
ขอเสียงผู้สาวคนแก้หน่อยครับ
เตรียมตัวครับเสียงครับ อาโอแห่งป่าแดง มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเมาให้คนลืมเก่า คิดทอดความหลัง ยามผู้เขียวใบหม่อน ไปลงคำวอนของคนเหนือยามบ่ได้ตายไปใส่ต้นยาง ฟ้างามยามแลงทางทุ่งหนองหาเป็นสีโศกโศกส่งใจกับน้อง ไปกอดคน ผู้สาวขอหอมแก้ม เจ้าสีงานวลของอา บ่ลืมลายตั้งแต่คอยคำอยากให้กลับหลัง คืนทุ่ง หนองหา ผู้สาวมาขอหอมแก้มผู้เสือสีฟ้าๆนะเว้ย
บอบอบอคอยคอยกินเจ
บ่ให้ขาเกินได้น่ะหอมซื่อๆ
กินเจ
ขอบคุณครับ
ตบมือเลยเนี่ย
ตามคำสัญญาครับจบเพลงสองเพลงสุดเวทีพอดีครับในเพลงละเครื่องเวที ริมฝั่งหนองหานครับ เพิ่นมาเป็นผู้สาวเฮา ของเพิ่นบักหลา
วันนี้สิพาพี่น้อง
ผู้สาว ฝากไว้สักก่อนครับ
ไปน้ำหาผู้สาวของหัวหน้าผม
ผู้สาว
นั่งไหนนั่งไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ขอบคุณครับ ทันทีพอถึงขอไปได้หลายเด้อครับ เดี๋ยวทยอยมาจับไมค์ครับ เดี๋ยวมาใหม่เด้อ เดี๋ยวมาบายใหม่ครับ นางไอของอาย คือว่าอยู่ไกลแท้ มาอยู่วัดท่ากระบือครับวันนี้ครับ ตำนานความรักของภาคอีสาน อีกตำนานหนึ่ง คิดฮอดคนเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้างา ปานว่านางไอ อายก็ได้ฉายาผา แดงเคยตั้งว่าสมเป็นสิ่งสอนตอนที่ไอแต่งเพิ่นอยากเห็นเอาหาเข้าแก่ เบิ่งแยงจนหอดปากฝัน แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและวันเวลา เหตุให้ฮักเขาห่างตาโชคชะตาพัดพาจากไกล ข่าวว่าน้องนางไอมีคนอ่อนไทยได้ข้าวปากวันจนมีลูกมีเต้านับกัน อายนั้นจำต้อง เสียใจ เมื่อบุญบั้งไฟอายยังจำได้ อยู่ริมหนองหาน เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญา สิบอกให้ตนคือออกนางไงอีกจักซาฟ้าแดงนางไอสิพากันไป บ่วายสายแดง คิดฮอดคือเก่าแม่ฮักสองเฮาสิสุดทางฝัน ใจอายก็ยังยืนยันถึงสาที่นั้นบ่ได้เป็นแฟน อายสิจูดบั้งไฟแล้วฝากคำมาบอกพญาแถนว่าผาแดงยังมันยังแข็งรอต่อสายแดน นางไอ ของ อาย ขอบคุณชาวกุหลาบสวยๆครับ ไอเอ้ย หันมาพวกไม่ไอเนี่ย จักหน่อยเด้อ เมื่อบุญบั้งไฟอายยังจำได้ อยู่ริมหนองหาน เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญา สิบอกให้ตนคือออก อีกจักซาฟ้าแดงนางไอสิพากันไป บ่วายสายแดง คิดฮอดคือเก่าแม่ฮักสองเอาสิสุดทางฝัน ใจอายก็ยังยืนยัน ถึงสาที่นั้นบ่ได้เป็นแฟน อายสิจูดบั้งไฟแล้วฝากคำมาบอกพญาแถนว่าผาแดงยังมันยังแข็งรอต่อสายแดนนางไอของอาย ที่ฝากดวงใจ ที่หาสร้างใหม่ นางไอ่ของอ้าย
อยู่ใส่อยู่ใส่ทั้งไอ้มนต์แคนขอเสียงแน่ ต้องระวังไว้
อยู่หลังเวที
เรื่องผู้ยาผู้ยิ่งกูว่าช่วงนี้ กินเจต้องระวังไว้
เดี๋ยว
ขนาด
กินกินเจเกียวกันอย่างกับเกี่ยวอย่างกับความหัก
คาราโอเกะ ขนาดคาราโอเกะเขายังบ่หลอกเลยหัวหน้า
เอาผิดศีลบอก
มันมีเนื้อ
โอ้ แสดงว่าคอยผิดที่หนึ่ง ยามรอเพลงก็เธอขอยกระเบิงเนื้ออยู่
อย่าหลอกดิมันมีเนื้อ
โอ้ ศีลขาดที่สัน
สินขาด
ไปได้มาแต่ใส่เนาะ
คือเอา
จะมันพูดถือศีลแล้วละเอียดในทีละคนถือศีลหลาย ไอ้เมื่อเมื่อเคยเห็นหอมอย่างหนึ่งไล่ๆนะ อาเข้ามากับแมนไปไหนของไผ่มา
ขอบคุณท่านกรรมการได้นำหลวงพ่อมาให้หัวหน้าองค์หนึ่ง
เมื่อนี้
รุ่นพิเศษ
ขอบพระคุณหลายๆนะครับ
พี่ดุยพี่ดุย
งานบำเพ็ญกุศลวันคล้าย วัน มรณภาพนะครับ ผมใส่ภาษาบ่ถือ ถืออยู่แล้ว นะครับของ แล้วก็ ปิดทองรูปเหมือนรูปหล่อเหมือนขององค์หลวงพ่อรุ่งนะครับที่พี่น้องแฟนเพลงที่อยู่ไกลอยู่ไกลพร้อม
หัวหน้าครับ
ศรัทธาเคารพนับถือครับวันนี้
นี่ครับหัวหน้ามาก
ขอกราบนมัสการขอบพระคุณ พระคุณเจ้าหลายๆ ขอบพระคุณหลายๆครับ อันนี้ ท่านท่านนายกวิษณุฝากมาให้ครับ ท่านนายกวิษณุสำรวยลื่นกราบขอบพระคุณท่านมากนะครับท่านนายกนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็น
ประธาน ประธานผู้จัดงาน
เป็นประธานผู้จัดงานแล้วก็เป็นคนของพี่น้องแฟนเพลงของที่นี่นะครับเป็นผู้นำของชุมชนของเราต้องกราบขอบพระคุณท่านมากด้วยนะครับ สาธุ ขอให้ผู้ขาได้แฟนผู้หูสู่ผู้โกบอกง่ายเด้อ
เอาวิธีใดมาแรกเลยบอก
ผมเชื่อว่าคนโสดจะอธิษฐานคำนี้ ผมอธิษฐานเผื่อนะครับใครที่ยังโสดครับ อย่า อย่าตั๋วเด้ <laughs> ใครที่ยังโสดคิดดีๆครับชูมือขึ้นมาเลยครับ ที่ผมถือนี่อะไรอย่าโกหกนะครับ ขอให้เจอเนื้อคู่นะครับ เต้นเป็นคือบ่หัวเนาะคือไหลเนี่ย แต่เด้อ นางไอหน่อย ถ่าไอมนแค้นจะเข้าเด้อ ให้ไอโตแล้วก็ศึกษากัน
เมื่อคืนน้ำสาวคนที่เคยเห็นหน้า ผู้เคยส่ง สายตา กับรอยยิ้มให้พี่ก็ แม่นเจ้าหูแน่บ่น้อง
หัวโตว่าคนสวยผู้ใดหัวโตว่าสวยสู้ สู้มือขึ้นแล้วส่งเสียงนะครับ
แม่นเจ้าหูแน่บ่น้องว่ามีคนละคือพอได้นำเจ้าบัดหากาย โดนปานใดจังสิได้พอกันไม่ใจเที่ยวทา ผู้บ่นอสาวคนงาม อายคิดน้ำ ทุกแรงสาว
แก้หนาวครับ เดี๋ยวจะเพิ่งขำนะลูกลุงยังไม่หายหวัดเลย ลุงยัง I love you อยู่เลย
จากนั้นยามนั้นคือพ่อสาวเคยเห็นหน้าผมเคยสบตากับรอยยิ้มให้พี่ผู้บ่มีผู้รักคนผู้กอดคนดังคนดังกันจังผู้เที่ยวหาคนเที่ยวนั้นแต่เบิ่งว่าสาวไปทางจังหวัดนั้นผู้กันและคนเดินหาไม่สาวสดกันได้สาขาไกลวันยามใดเธอยังบอกไอ้คือถึงดอกแท้ บอกเธอว่ายังคิดพอคิดถึงตลอดเธอที่จอหัวใจแต่มันอยากจะโทรไปหาก็ได้แค่นั้นแต่ฟังเสียงกันไทยมันอยากจะขอเบอร์บอกลาบอกไปได้ครับใจ อะไรเธอสิเธอจำได้บ่ยังจำได้บ่เธอลืมไปบ่ได้มีกูไก่ไฟสิบปีละเดินทางไปสุดทางกูไม่เคยบอกมือในนอจังสิได้เห็นหน้าที่คุณยังอยากให้เขาบอกอีกเดือนคิดว่าเธอกับปากน้ำมาได้ไม่เสียของงานโอ้ยังไม่พอใจแน่นะที่มันอยากกว่าหาทุกไอ อยากธรรมดา มีทางเป็นได้แต่เธอบ่ได้ทางกายไปใส่มาใส่อยากสิที่สองเอาเฝ้าคิดถึงเธออยากฟังเสียงเธอขอโทรหาเธอได้ไหม อยากฟังเสียงเธอขอโทรหาเธอได้ไหม ดูได้แต่หัวใจพี่ก็แต่ละแค่เธอ หายยังเห็นเจ้า ผู้สาวอยากให้เป็นสู่คอยแต่น้อยที่ห้อยแต่น้องเธอโอ้แม่ก็น้องทำว่าเราที่สองเอาดวงใจอยากให้ใครเข้ามาพบเธอคิดถึงเหลือเกินผู้สาวเอ่ยคิดฮอด ผู้สาวเอ่ย
ใครที่รู้ตัวว่ายังโสดส่งเสียงมาหน่อยครับ
คิดถึงคิด ขอโทรหาเธอได้ไหม ดูแลเธอหัวใจที่ก็เธอใจเธอคนลาต้องการแค่ฝันเห็นเจ้าผู้สาวอยากให้เป็นสู่คอยแต่น้อยให้คอยแต่น้องเธอโอ้แม่บ่น้องคำว่าเราที่สองเอาดวงใจอยากให้ใครเข้ามาพบเธอคิดถึงเหลือเกินผู้สาวเอ่ยคิดฮอดเหลือเกิน ผู้สาวเอ่ย อีกเพลงหนึ่ง สื่อจะเรื่องเราเราเธอสื่อจะเรื่องเราเราเธอก็ห่วงเสมอถ้ามีน้ำตาร้องใจอยากบอกว่าน้ำตาสู่เก่าใจอยากบอกว่าน้ำตาสู่เก่าความสุขของกันจะมีบางว่าเราอยากได้เข้าไปสู่ต่อเลยอายามใดมีได้คิดถึงอายถ้าโทรอะไรก็ยังใส่ไม่ทิ้งเพราะอายก็ยังใส่ไม่ทิ้งเสียงเพลงเราจะเข้าใจเฝ้าห่วงหาคนงามรู้ไหมว่าอายห่วงอยู่แต่ไม่กล้ามาเจอ จากกิโลไปทางก็ยังรู้บ้างไม่กับเพื่อนเธอ ผมเจ็บที่ไม่ไปเอาเอาเออคนนี้อายห่วงเสมอบ่ได้ไปเจอแต่ขอเป็นแรงใจครับเป็นไปได้ขอโทรหาอายแน่ไม่ได้โทรหาคนเก่าถึงคำเธอบอกว่าเราเริ่มถูกใจบอกให้อายอย่าตายห่วงกันคนคนคนเคียงกันก็เคียงกันได้บ่ใจมองเป็นแต่ไม่เอาเอายังผ่านเป็นแต่ไม่เอาเอายังผ่านก็เหมือนสิ่งนั้นมันเศร้าโลกา ไปนะหาไปอยากที่ฉันลงตาลง สองแก้มลงคอยหาได้กี่ร้อยหอ แต่ไม่กี่วันแต่อายก็ยังคอยเป็นห่วง ไม่ได้เพราะเป็นลูกเรายังแอบเฝ้ามอง ด้วยความห่วงใย และเธอหัวใจเศร้า และเธอหัวใจเศร้า พอเราเราเรากับพี่ทุกนาทีเราฟังเราเจ้าความเบาของเราเดิมเหมือนกันทุกสิ่งเหมือนเดิมทุกอย่างทุกสิ่งเหมือนเดิมทุกอย่างคอยเป็นพลังแห่งใจช่วย แห่งใจช่วย มาดงสวนมะพร้าวครับ ขอบพระคุณหลายๆมากินน้ำหอมกันด้วยน้อยแบบนี้